สวัสดีครับผมพบกับโจ้เช่นเคยครับผมวันนี้ข่าวดีนะครับสำหรับแคมเปญสำหรับ Motor Show นะครับ 2024 นะครับผมเพิ่งประกาศมานะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็ตื่นเต้นเลยนะครับเพราะว่าส่วนของแถมเราให้จัดให้แบบจุกๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว SO7 นะครับหรือว่าเป็น LO7 นะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัว SO7 นะครับนะฮะตัวนี้เรามีนะครับช่วยค่าผ่อนนะครับตลอด 5 เดือนเลยนะครับเดือนละ 10,000 บาทนะครับหรือประกันภัยชั้น 1 3 ปีโอ้โหนะครับแล้วก็ของแถมมูลค่าอีก 250,000 บาทนะครับผมบอกเลยว่าแคมเปญนี้จุกๆนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่มองหารถไฟฟ้า 100% นะครับบอกเลยว่าแคมเปญนี้พร้อมสุดๆเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวแคมเปญของ LO7 กันนะ ครับผมสำหรับแคมเปญของตัว LO7 นะครับบอกเลยว่าว้าวที่สุดนะครับเพราะว่าเราดอกเบี้ยให้พิเศษนะครับ 0% เลยนะครับนี่นะฮะพร้อมนะครับคูปองชาร์จไฟอีก 5,000 บาทนะครับผมนะฮะและที่สำคัญนะครับถ้าคุณลูกค้าไม่รับเป็นดอกเบี้ย 0% นะครับหรือจะเอาเป็นฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 4 ปีเลยโอ้โหนะครับนะฮะบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มมากๆเลยประกันภัยชั้น 1 เพียง 4 ปีเลยนะครับนะฮะสนใจนะครับอยากได้รถไฟฟ้า 100% นะครับไม่ว่าจะเป็น LO7 นะครับหรือ SO7 นะครับบอกเลยว่างานนี้คุ้มมากๆนะครับนะฮะสนใจก็อย่าลืมทักมาได้เลยนะครับผมสวัสดีครับผม